นี่คือการบัญญัติของคำว่าถ่ายรูปหมู่ และช่างภาพหมู่จริงๆ เอานะ โอเคไอ้อย่างนั้นตอนนี้ค่ะเราไปพบกับบรรณาธิการบริหารของเรานะคะที่ทำให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพี่โต้งชัชวิน พี่โต้งคะหนูคงต้องขออนุญาตเปลี่ยน
ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่
วิธีการถ่ายภาพ
อ่า อ่าอ่ะให้อีกสองนาทีนะครับถ่ายรูปวันนี้เรายืดเยื้อมานานพอสมควรแล้วนะครับเราจะได้เริ่มกิจกรรมแข่งขัน เรายังขาดอีกหนึ่งคนนะครับเกรทวรินทร์กำลังจอดรถอยู่นะครับ ใครเตรียมเสื้อสีขาวให้เกรทวรินทร์ด้วยนะครับเกรทจะเป็นหัวหน้าทีมสีขาว นะครับ ใน ในช่วงแรกนะครับผู้ที่จะลงแข่งขัน ช่วงแรกก็คือทีมสีแดงโดยที่หัวหน้าทีมคนที่หนึ่ง คือดีเจพุทธ จะเป็นผู้ลงเล่นก่อน
ค่ะ
นะครับ ส่วน กองกลางวันนี้เรามีน้องๆหัวหน้าทีมกองกลางนะครับคือกั้งเต้และซีดี สามสามคนนี้นอกจากจะไม่ทำอะไรแล้ว ยังต้องมานั่งช่วยพี่ภาค เพราะฉะนั้นเชิญครับ กั้งเต้ซีดี
มานี่เลย
ทางนี้เลยลูกทางนี้ครับ กั้งเต้ซีดีทางนี้ลูก
โอ้โห เท่ากับว่าหนูจะได้ใกล้ชิดศิลปินแบบ